นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ครูพักอีกแล้วนะครับ ก็หลังจากห่างหายจากการลงคลิปไปนาน เพราะว่า มีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องทำนะครับ แต่มาวันนี้ก็ น่าจะเห็นกันแล้วแหละที่หัวข้อคลิปว่าวันนี้เราจะมารีวิวไอเทมชิ้นหนึ่งแล้วกันที่ เขาก็ฮิตกันมา สามสี่ เดือนแล้วแหละ แต่ว่าผมเพิ่งมีโอกาสได้แบบ ได้หามาลองเล่นนะครับ เพราะว่าหาร้าน pre ยากมาก ส่วนใหญ่แล้วนี่ก็ต้องรออย่างต่ำๆเดือนหนึ่งแต่ช่วงนี้มันก็พอคนเขาเริ่มมีของเล่นเยอะกันแล้วครับ มันมีการ pre เข้ามาเรื่อยๆ มันทำให้แบบเริ่มจะหาได้ง่ายๆละสิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือ surfskate นั่นเองนะครับ ก็ เดี๋ยวให้ดูเลยแล้วกันเนาะ มันเป็น surfskate ยี่ห้อนี้ครับ ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่านะ มันเขียนว่า Boils Dragon หรือว่าแปลง่ายๆก็คือมังกรเดือดนั่นเองอ่าดูโลโก้ ชึบ นี่ โลโก้ แล้วก็ด้านหลังเป็นลายแบบนี้ครับ นี่ เหมือนกัน มังกรเดือด สิ่งที่ผมสั่งมาเนี่ยเป็น truck แบบ ซี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ เป็น truck แบบ ซี เอ็กซ์ เจ็ด เพราะว่า มีเพื่อนๆของผมเขาสั่งมาใช้ก่อนเขาซื้อมาเล่นก่อน แล้วเขาบอกว่า ซี เอ็กซ์ สี่ มันเป็น bushing มันจะ มุมเลี้ยวมุมโค้งมันจะ ไม่ค่อย มันจะโค้งได้ไม่ค่อยแคบเท่าไหร่ครับ มันต้องใช้ระยะ ทางกว้างหน่อย เขาเลยบอกว่าแนะนำให้ใช้ truck เป็น ซี เอ็กซ์ เจ็ด แล้วกัน ก็จะได้แบบ โค้งได้แคบลงแล้วก็ปั๊มได้ง่ายขึ้น เขาว่าอย่างนั้นนะครับ อ่า ถ้าสังเกตตามสเปคแล้วเนี่ย ก็ ก็จะเป็นแบรนด์ที่คล้ายๆกับที่ทุกคนเคยเห็นครับ ก็คือแบรนด์ จีนอีกแบรนด์หนึ่งก็คือแบรนด์จีลี่นั่นเอง แต่ผมไม่รู้นะว่า เขาเรียกว่าไง เขาเรียกว่าจีลี่หรือกีลี่หรือเกลอะไรสักอย่างนะครับ แต่ผมเรียกว่าจีลี่ก็แล้วกัน เหมือนกันเลยครับเนี่ย grip tape เนี่ยทรงเดียวกัน แล้วก็ใน Shopee ที่ผมสั่งมาเนี่ยลายก็เป็นลายเดียวกันด้วย เพราะฉะนั้นผมก็เลยมีความรู้สึกว่ามันน่าจะผลิตจากบริษัทเดียวกันแหละมั้งแล้ว เขาอาจจะอยากทำให้มันหลากหลายหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ ก็เลยกลายเป็นแบรนด์ ออกมาเป็นแบรนด์นึงอีกแบบนี้นะครับ ก็ ไม้ก็เนี่ยเขาบอกว่าหนาเจ็ดชั้น เมเปิลเจ็ดชั้น ถามว่าสำหรับผมหนาไหมหนามากนะครับ น้ำหนักก็พอสมควรเลย สำหรับผมที่มันมีรอยเนาะ เพราะว่าผมก็ไปลอง มาบ้างแล้ว ผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างแข็งแรงนะครับ มั่นคงแข็งแรงดี เลยแหละ แต่ว่าไอตัว truck เนี่ย ไม่รู้ว่าจะเห็นกันชัดหรือเปล่านะครับ truck ซี เอ็กซ์ เจ็ด เนี่ย มันจะมีรอย ไม่รู้สิครับ รอยน่าจะตั้งแต่การผลิตเข้ามานั่นแหละ ว่ามัน ผมว่ามันมีรอยอะไร มันเป็นรอยรอยมันเป็นเก็บงานไม่ค่อยเนียบอะครับ แต่ว่า กับราคาที่จ่ายไปก็ก็โอเคก็ไม่ได้รู้สึกว่ามัน มีปัญหาอะไร ข้างหลังก็เป็น bushing นะครับ จะเป็นสปริง truck สปริงเฉพาะ ด้านหน้านี่นะครับ แล้วก็ล้อเป็นยาง ปกติก็ไม่ได้แบบ ฝืด แต่ก็ไม่ได้หมุนแบบฟรีมากเท่าไหร่ ถ้าแบบอยากดีหน่อยก็อาจจะต้องเปลี่ยนลูกปืนหรือว่าเติมจระบีเข้าไป นะครับ หรือว่าก็ขันน็อตออกนิดนึงก็น่าจะดีขึ้น นะครับ ให้มันคลายตัวหน่อย นะครับ ก็หลักๆก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ ก็ส่วนเรื่องราคาเนี่ย ผมได้มาจาก Shopee นะครับ มันลดราคา ตอนนั้นผมซื้อ สองพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับ เป็น Truck ซี เอ็กซ์ เจ็ด แล้วก็ได้คอยขึ้นมาอยู่ประมาณ สามร้อย นะครับ ก็น่าจะราวๆ สองพันห้าร้อย ด้วยบอร์ดตัวบอร์ดราคา สองพันห้าร้อย เนี่ยมัน ถูกมากๆแล้วแหละ ถ้าได้ได้ truck ที่มันสปริงด้วย ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆ อย่างเช่นพวก Carver พวก ยาวพวก บอร์ดเพนนีอะไรพวกนี้นะครับ มันก็ถูกกว่าเยอะมากๆเลย สำหรับผู้เริ่มต้นนี่ผมรู้สึกว่า สองพันห้าร้อย มันเป็นราคาที่โอเคอะที่เราจะจ่ายได้ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเล่นแล้วเราไม่โอเค เราไม่ถูกใจ แต่เราจะเลิกเล่นมันก็ไม่ได้เสียดายใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าสมมุติเราซื้อบอร์ดมาหมื่นกว่าบาทเงี้ย จะเลิกเล่นก็คือมันเป็นเรื่องใหญ่ครับ ก็รู้สึกว่าถ้าคนอยากเริ่มต้นเนี่ย โอเคเลยกำลังดี ตัวนี้กำลังดีเหมาะสมราคา แล้วก็ ผมรู้สึกว่ามันมั่นคงแข็งแรงดีนะครับ มันค่อนข้าง ที่จะแข็งแรงดีมากๆเลยแหละ ผมว่าน่าจะเล่นได้ยาวๆอะครับ เป็นปีสองปีเลยนะ ถ้าไม่ติดไอ้เรื่องแบบ ว่ามันเป็นแบรนด์จีนหรือลายอะไรมันนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่า ใครสนใจเนี่ยก็ลองไป สั่งซื้อดูมันมีทั่วไปแหละครับ ทุกวันนี้มัน เยอะมากๆ แล้วก็ราคา ถูกดีด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียอยู่นะครับ ก็คือว่า ด้วยความที่เราเล่นใหม่ๆเนี่ย ผมไม่รู้นะว่าผมปั๊มผิดหรือว่า ปั๊มผิดวิธีหรือว่ามันเป็นเพราะไอ้ตัวนี้เองครับ อ่าพอเล่นไปสักพักแล้วมันจะมีเสียงดัง เอส อาร์ เอส อาร์ อยู่ทั้ง truck หน้าและ truck หลังเลย ซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงผมจะเล่นให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นอารมณ์ประมาณไหน ซึ่งผมก็หัดเล่นเหมือนกัน ก็ไม่ได้แบบ เล่นมาก่อน เพราะฉะนั้นก็อาจจะถูกอาจจะผิดบ้าง ก็ลองดูนะครับ เผื่อใครสนใจก็จะได้ไป หามาไว้เล่นกัน ก็อ่าแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับไอตัวบอร์ดเนี่ยความยาวมันผมถือว่า โอเคได้ กับความสูงระดับนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณสูงมากกว่านี้คุณสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ อะไรพวกเนี้ย ผมว่ามันเล็กไปนะครับ การยืนมันจะไม่ได้แบบเต็ม มันจะเท้ามันจะล้นๆหน่อยครับ มันจะแบบไม่ได้เต็มเท้าเท่าไหร่ แต่ว่าผมก็โอเคนะ ผม ถือว่าได้ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณสูงประมาณเกือบเกือบร้อยแปดสิบหรือร้อยแปดสิบขึ้นไปเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ใช้แบบ ซื้อบอร์ดที่มันขนาดใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้น่าจะไซส์สามสิบสองมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ ซื้อบอร์ดที่ไซส์ใหญ่กว่านี้นะ แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยผม การันตีได้เลยว่ารับน้ำหนักได้เป็นร้อยกิโลครับ มัน แข็งมากไม้มันแข็งแรงมากๆ ก็ทำมาค่อนข้างดีนะครับสำหรับราคานี้ก็ถ้าใครอยากลองเล่นเซิร์ฟสเก็ตผมว่า ก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ ราคาค่อนข้างโอเคเลย กับสเปคที่ที่เราได้มานะครับ ก็ก็ลองดูได้ครับใครสนใจ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะไปทดลองเล่นให้ดูก่อนละกันว่าแบบลักษณะท่าทางมันจะเป็นประมาณไหน มุมเลี้ยวมุมโค้งมันเป็นยังไงนะครับ แล้วพอหลังจากผมสาธิตให้ดูเสร็จก็อาจจะทำให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าเราจะซื้อมันมาลองดู หรือว่าเราจะไม่ลอง แต่ส่วนตัวผมแล้วผมประทับใจ ผมเพิ่งมาเล่นแล้วผมรู้สึกว่าโอเคมากที่ซื้อมาเล่น ก็เป็นการออกกำลังกายได้ดี ออกกำลังกาย ชนิดหนึ่งที่ดีเลยเหงื่อออกเยอะมาก ใช้กำลังใช้ balance ใช้การ control กล้ามเนื้อค่อนข้าง เยอะนะครับ แล้วก็สนุกดี เป็นการ ผ่อนคลายที่แบบก็เหนื่อย แต่ว่าก็สนุกด้วย แล้วผมก็โอเคเลยตัวเนี้ย แต่ว่าพื้นที่ที่ผมจะลองเนี่ยมันไม่ได้มีพื้นที่เยอะนะครับ มันก็เป็นบริเวณ ลานจอดรถของบ้านเฉยๆเดี๋ยว ก็ไปดูแล้วกันว่าในพื้นที่แคบๆเนี่ยไม่ได้กว้างมากเนี่ย ผมจะเล่นได้ขนาดไหนแล้วก็ได้ประมาณไหนนะครับ ก็ โอเคครับ ไปดูเลย
何？